สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้อมลงแปลงตัดหญ้าอยู่พอดีเนาะ ก็มีพี่ๆถามกันเข้ามาเหมือนกันว่ามีวิธีการกำจัดหญ้าแบบไหนกันบ้างที่สวนก็ตัดอย่างเดียวครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการใช้พลาสติกคลุมดินแต่ ก็ค่อนข้างลงทุนสูงนิดนึงวันนี้ก็เลยตัดหญ้าอยู่ก็เลยมาแนะนำเจ้าหัว หัวตัดหญ้าเนาะว่าใช้แบบไหนอยู่เผื่อเป็นไอเดียพี่ๆที่กำลังเจอปัญหา หญ้าบุกสวน เพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วนะ ก็ไม่ได้โฆษณาขายแต่อย่างไรซื้อมาใช้ แล้วคิดว่ามันมีประโยชน์เลยมารีวิวให้ดูส่วนมากต้องจะใช้เป็นเอ็นเนาะขออนุญาตไม่พูดถึงเจ้าตัวใบตัดที่เป็น ที่เป็นปังตอหรือเป็นเลื่อยวงเดือนอะไรพวกนี้เสียว คือพี่ๆบางท่านอาจจะถนัดแบบนั้นแต่ต้องไม่ถนัดต้องชอบใช้เอ็นมากกว่าแล้วก็มันไม่ทำลายท่อด้วยคือโดนท่อมันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ท่อไม่แตกได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังว่าใช้หัวแบบไหนกันอยู่เนาะเดี๋ยวตามรับชมรับฟังกันก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็ใครทำสวนอยู่ก็งานงานประจำ อ่าเป็นชีวิตจิตใจก็คือการกำจัดวัชพืชเนี่ยเนาะแต่จริงที่สวนก็ตัดอย่างเดียวตัดเสร็จก็คลุมดินไป ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเอ้ยยาฆ่าหญ้าฆ่าอะไรทั้งนั้นตัดอย่างเดียวตัดแล้วก็คลุมตัดแล้วก็คลุมอย่างเดียวเนาะก็ได้สีวัตถุด้วยแล้วก็ได้วัสดุคลุมดินโดยที่ไม่ต้องไปซื้อหาด้วยอ่ะเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวแนะนำหัวตัดหญ้าที่ใช้อยู่ให้ดูอันนี้เป็นหัวเอ็นแบบ แบบสวมสายเข้าไปตรงเนี้ย ก็คือเราขันตรงนี้ออกเดี๋ยวต้องบังให้ดูก่อนเราขันตรงนี้ออกนะเสร็จแล้วก็ตัดสายเอ็นมา ใส่ไขว้กันเข้าไปปุ๊บแบบนี้แล้วก็หมุนตอนแรกก็ใช้แบบนี้อยู่อ่า แล้วก็ไปเห็นโฆษณาใน Facebook ในอะไรพวกนี้นะ ก็มีแบบหลายหัวเลยก็เลยสั่งมาลอง อันที่สองที่สั่งมาลอง ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นหัวเอ็นเหมือนกัน แต่เป็นหัวเอ็นแบบ อ่ะเดี๋ยวต้องเอาให้ดู แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าใช้แบบไหนดีสุด อันนี้เป็นหัวเอ็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้หัวเอ็นเหมือนกันนะแต่วิธีใส่มันไม่ได้ใส่คล้องอย่างนี้นะมันใส่ไขว้อย่างนี้ตอนแรกต้องคิดว่าอันเนี้ยแม่งน่าจะเข้าท่าสุดแล้ว ใส่แบบนี้ปุ๊บแล้วก็เอาเอ็นใส่แบบนี้ไม่ต้องไขว้กัน เดี๋ยวทำให้ดู อย่างนี้นะ ปุ๊บ แล้วก็หมุนเนี่ยเข้าไป กะว่าโอ้ยอันนี้ดีเว้ยอันนี้ใส่ง่าย น่าจะง่ายกว่านี้เพราะอันนี้ต้องขันขันแล้วก็ล็อกเข้าไปแล้วมันขาดขาดง่ายขาดบ่อย ขนาดเราใช้เส้นเอ็นที่แบบว่า หนาๆเลยนะมันก็ยังขาดง่ายอยู่ดีอันนี้น่าจะน่าจะใส่ง่ายแล้วก็ไม่ค่อยขาด อันดับแรกเลยคือใส่ง่ายมันไม่ต้อง คือไอ้ตัวเนี้ยมันใส่แล้วมันต้องคว่ำคว่ำลงดินใช่ไหมแล้วเวลาบางทีมันยาวเกินไปมันพันกันเงี้ยเราตัดไม่ดีอ่ะมันยาวเกินไปแต่ถ้าอันเนี้ยมันก็จะออกแนวข้างอย่างนี้แต่ปัญหาที่เจอสำหรับหัวนี้ก็คือพอใส่แบบนี้ไปแล้วนะ หลุดง่ายเป่งเลยเออปกติเราตัดไปเนี่ย มันก็ไปแนวนี้ใช่ไหมต่อให้ขันแน่นยังไงอีกต้องมาลองลองแล้วนะคืออยากใช้เนี่ยเพราะว่ามันถอดง่ายใส่ง่ายแล้วก็ไอตัวเอ็นเนี่ย เออเขาเรียกว่าไงมันงับง่ายอะเนาะแล้วก็น่าจะไม่ขาดง่ายแต่จะปัญหาที่เจอคือถ้าตัดไปแล้วมันหลุดอย่างเงี้ยออกมันออกเฉยๆเลย เรียบร้อยครับตกไปอันนี้เลยไม่ได้ใช้สั่งมาก็ร้อยกว่าบาทเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเค อันนี้เอามาอธิบายให้พี่ๆที่กำลังเลือกหาไอ้ตัวหัวตัดหญ้าได้ดูกันนะแต่ส่วนใครจะซื้อมาลองก็ลองได้นะอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้แต่ต้องใช้แล้วมันไม่โอเคอ่ะมันหลุดง่ายต่อให้ขันแน่นขนาดไหนอะพอเหมือนตัดตัดไปแล้วมันคายไปเองอ่ะพอคายปุ๊บแล้วไอ้ตัวเอ็นเนี่ยมันหลุดนะมันไม่ได้ขาดแต่อย่างไอ้เจ้าเนี่ย ขาด ขาดบ่อยเหมือนกันแหละถ้าเราไปเจอแบบพวกหินพวกอะไรที่แข็งแข็งตอแข็งแข็งอะไรเงี้ยก็จะ ขาดได้ง่ายแต่ตัวเนี้ยไม่ขาดแต่หลุดเลยกับอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ อีกตัวหนึ่งดูในโฆษณามา โอ้ยมันมันไดหญ้าได้ด้วยเว้ย น่าจะแจ่มเลย เดี๋ยวให้ดู เยอะมากครับหัวตัดหญ้าที่เนี้ย เอามาลองจนสุดท้ายใช้แบบเดิมอะแบบแรกแบบเดิมเลย แบบนี้ แบบนี้ใส่ใส่เข้าไปในหัว ปุ๊บอย่างนี้นะแล้วมันก็ติดลงไปเลยนะพอติดลงไปเลยเวลาเราตัดเนี่ยมันก็จะตะกุยดินแล้วก็เหมือนปั้นดินขึ้นมาด้วยแต่ด้วยรัศมีมันแค่นี้ กับหญ้าไอ้กับเอ็นเนี่ยนะเอ็นมันรัศมีกว้างขึ้นเยอะ มันกลายเป็นว่าโอ้ตัดโคตรนานเลยกว่าจะกินพื้นที่เนี่ยแล้วใบตัดมาแค่นี้ ไอ้ที่ชอบยิงแอดโฆษณามาใน Facebook นะก็จะประมาณเนี้ยถามว่ามันใช้ดีไหมมันก็ถอนรากถอนโคนดีนะแต่มันเล็กไป คือตัดตั้งนานกว่าจะกินพื้นที่หนึ่งตารางเมตรอะโคตรเสียเขาเรียกอะไรเสียเวลาเหมือนกันอะถ้าถ้ามันใหญ่กว่านี้มันมันก็จะดีมากแต่ถ้าใหญ่กว่านี้ก็น่าจะ อันตรายหรือเปล่าต้องไม่แน่ใจนะแต่พอลองใช้แล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็กินหญ้าดีนะมันก็ถากถอนรากถอนโคนถอนโคนหญ้าขึ้นมาดีนะแต่ รัศมีในการกินหญ้ามันแค่นี้เองอะ เทียบไม่ได้กับอันนี้เลยสองสามเท่าอะ อันนี้พอมันกลางเต็มเต็มที่ใช่ไหม มันก็จะประมาณจานใหญ่ๆอันหนึ่งแต่พออันเนี้ยมันแค่เนี้ย กับอันเนี้ย รัศมีอยู่แค่เนี้ย คิดดูว่าหนึ่งตารางเมตรเนี่ย เราต้องถู กว่าจะได้หนึ่งตารางเมตรเนี่ยใช้เวลาพอสมควรแต่เรื่องความเอี่ยมตัวเนี้ยเอี่ยมกว่าไอ้ไอ้เจ้าตัวเอ็นตัดหญ้าเนี่ยมันแค่ อ่าตีให้แตกอ่ะมันไม่ได้ว่าใช้ความคมอะไรมันตีให้แตกแล้วต้นก็ราบไปส่วนตัวเนี้ยถอนรากถอนโคนเลย ก็ที่ใช้อยู่มีสามตัวนี้นะจริงๆมีหัวที่เป็นพรวนดินด้วยแต่หัวพรวนดินรู้สึกว่าจะ อ่ากินกำลังเจ้าเครื่องตัวนี้ไปหน่อยต้องหาเครื่องแรงๆกว่านี้สองจังหวะที่เป็นพวกโรบินอะไรพวกนี้แรงๆกว่านี้น่าจะดี ก็วันนี้ก็เอามาอธิบายให้ดูเนาะสำหรับสามหัวตัดหญ้าที่พี่ต้อมเชื่อว่าพี่ๆเคยเห็นเขายิงโฆษณา ใน Facebook มาอยู่แล้วล่ะ ตอนนี้ต้องเอามาให้ดูเลย เพื่อประกอบการตัดสินใจนะ ไม่ได้ป้ายยานะ สุดท้ายมาใช้อันเดิมอันนี้แหละ ร้อยกว่าบาทเหมือนกันร้อยห้าสิบบาทมั้ง ซื้อได้ตามร้านวัสดุเกษตร ขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไป ก็ร้อยประมาณร้อยห้าสิบมั้ง ใส่แล้วก็แน่นสุดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนสายบ่อยสุดแล้ว ส่วนเจ้าตัวเนี้ย หลุดง่าย ส่วนเจ้าตัวเนี้ย กินพื้นที่โคตรแคบเลย ตั้งนานกว่าจะได้สักตารางเมตร ตัดหญ้าสักไร่หนึ่งสามวันเสร็จป่ะไม่รู้ เพราะว่ามันกินพื้นที่แคบไปหน่อย โอเคครับ วันนี้ก็มาแนะนำเจ้าหัวตัดหญ้าเนาะ ไม่ได้ขายแต่อย่างใดเนาะ แต่อยากเอามาแชร์ให้พี่ๆได้ดูกันว่าเลือกใช้แบบไหนดีสุด สำหรับเราเองนะ ถ้าถ้าสำหรับต้นนะต้นถนัดเป็นเอ็น สำหรับพี่บางท่านอาจจะถนัดเป็นไอ ไอไอมีดเหล็กที่เป็นใบมะกออ่ะเขาเรียกอะไรปังตอพ่อต้อมก็ถนัดแบบนั้น บางท่านก็ใช้เป็นเรื่องเดิน แต่ต้อมรู้สึกว่าต้อมเสียวขา คือไอ้พวกนั้นเป็นเหล็กอ่ะมันไม่รู้มันจะหลุดตอนไหนหลุดมามันก็ฟึบ คือชอบไปดูคลิปไอ้ ที่เวลาเกิดอุบัติเหตุกับเครื่องตัดหญ้าแล้วภาพจำไง แล้วก็หินเหินกระเด็นด้วยก็เลยไม่ค่อยชอบ ชอบใช้เป็นเอ็นมากกว่า แล้วมันก็ไม่ทำลายท่อน้ำด้วย เพราะโดนท่อ พี วี ซี ก็ยังไม่แตกนะ มันก็ยังมีความอ่อนคือโค้งไปกับ กับท่อได้ก็ แต่ถ้าโดนพวก พี อี อะไรพวกนี้ก็แตกได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็มีความหนาพอสมควร แต่ก็ตอนตัดก็ระมัดระวังเอา ส่วนเจ้าสามตัวเนี้ยนะ ต้อมให้เจ้าตัวเนี้ยใช้ดีสุด อยู่ อ่าเขาเรียกอะไร ประคองเอ็นได้นานสุด ส่วนเจ้าตัวเนี้ย ตัดได้สองนาทียังเอ็นหายอ่ะ เอ็นหายตลอดเลยจนโมโหอ่ะไม่เอาไม่ใช้แม่งแล้ว ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ถ้าไว้เก็บงานขอบปูน ที่แบบขอบวงบ่อที่ต้นไม้มันขึ้นแคบๆที่แคบๆอ่ะใช้ดี เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงมันถอนรากถอนโคนขึ้นมาเลย แต่ถ้าตัดเป็นวงกว้างรัศมีกว้างๆหน่อยเงี้ยเหนื่อย กินพื้นที่นิดเดียวเอง โอเคครับ วันนี้ก็มาแนะนำเจ้าหัวตัดหญ้าเนาะเผื่อพี่ๆท่านใดกำลังมองหาอยู่ ก็ลองเอาไปพิจารณาตัดสินใจในการเลือกซื้อเลือกหากันเอาแล้วกันเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงไลน์ส่วนตัวต้อมเต็มเนาะตอนนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น ไลน์ โอ เอ หรือ ไลน์ Official เนาะ ไอ ดี ไลน์ก็ S I P จุด T O M S I P ตัวเล็กจุดแล้วก็ T Thailand O Orange M Man ตัวเล็กหมดเนาะมีแอดนำหน้าด้วยนะใครจะแอดมาพูดคุยเกี่ยวกับการเกษตรหรือสั่งพันไม้ก็ที่ไลน์นี้ได้เลยเนาะไลน์ส่วนตัวตอนนี้เต็ม ห้าพัน คนไปแล้วรับใครไม่ได้แล้วแล้วก็ค่อนข้างค้างด้วยพี่ๆที่ทักมาแล้วต้องตอบบ้างไม่ตอบบ้างต้องขออภัยเนาะเต็มไปแล้วครับจะให้ตอบไวก็รบกวนแอดมาใน ไลน์ Official ได้เลยยังคงตอบคำถามเกี่ยวกับการเกษตรเช่นเคยพี่ๆท่านใดอยากคุยกับต้อมเรื่องการเกษตรการดูแลต้นไม้การปลูกพืชการดูแลดินอะไรพวกนี้อยากพูดคุยสัพเพเหระอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อยากสั่งพันไม้ก็ไลน์เดียวกันเนาะส่วนเบอร์โทรในกรณีที่ไลน์บางครั้งติดต่อ เอ่อต้อมไม่อ่านหรือใครมีธุระอะไรสำคัญด่วนมากๆก็เบอร์โทรต้อมก็ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 แต่ถ้าเบอร์ เอ่อรับไม่ทันก็เดี๋ยวโทรกลับเพราะบางทีต้องลงแปลงลงอะไรอยู่ก็อาจจะไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลาแต่ถ้าเอ่อเสร็จงานเรียบร้อยแล้วก็จะมานั่งไล่ตอบทุกคนอยู่แล้วโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วสวัสดีครับ